เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ดลดิถีสิริสวัสดิ์นิรัตติไสย เฉลิมพระนาม เฉลิมชัย ถวายพระพร เอกอัครนารีจักรีนาถ คู่บารมีจักรีราชอดิศร ทรงภักดี องค์ภูมินทร์บดินทร ทรงอาทร ทรงพิทักษ์ วงจักรี พระปรีชา ทรงเชี่ยวชาญ การทหาร องครักษ์ พระภูบาล เปี่ยมศักดิ์ศรี ส่งเสริม พระบุญญา บารมี ทั่วธานี แซ่ซ้อง เกียรติก้องไกล พระประสงค์ จำนงใด ให้สำลิด เทพประทาน พรสฤษดิ์วิจิตรสมัย จตุรพิธ พรดล มงคลชัย สถิตเป็นมิ่งขวัญไทย นิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวกัญญา ติรเศรษฐเสมา ผู้พิพากษาศาลชั้นต้น ประจำกองผู้ช่วย ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคสาม ช่วยทำงานชั่วคราว ในตำแหน่งผู้พิพากษา หัวหน้าศาลจังหวัดชัยภูมิ พร้อมด้วยข้าราชการ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ศาลจังหวัดชัยภูมิ
ขอถวายอาเสรวาท ราชสดุดี ขอเทิดไท้ องค์ราชินีศรีสยาม กษัตริยาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม ขอพระองค์คู่สยามงามเรืองรอง ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัส อัญชุลีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์ บทนิพนธ์ เฉลิมชน มงคลสวัสดิ์ พิพัฒน์พร พระทรงมีเมตตาธรรม นำกุศล คู่พระบารมีองค์จักรีศรีสมร ทรงเกิดเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสนิทขาวสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ และประสบนิกรชาวจังหวัดบึงกาฬ สุภฤกษ์เกริกฟ้ามิถุนามาศ วโรกาสเฉลิมชนดลสุขศรี ฤกษ์วันพระราชสมภพพระราชินี ร่มจักรีคู่เคียงปิ่นพระภูบาล พระสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ นารินลักษณ์พระภูมินทร์ปิ่นสถาน ขอพระแม่มิ่งขวัญสวัสดิ์ชัชวาล ราชกิจทุกสถานเกริกเกียรติไกล ขอพระยศปรากฏ ทั่วแหล่งล่า ขอพระปรีชยาปรากฏนิรัติใส ขอพระวรรณะผุดผ่องพระลานามัย สิริสวัสดิ์พระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายสนิทขาวสะอาด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่สามมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้าพลโทกิติศักดิ์บุญพระธรรมชัย แม่ทัพน้อยที่สอง พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพน้อยที่สอง ในนามของข้าราชการกองทัพน้อยที่สองและครอบครัว ล้วนปลื้มปิติ ในโอกาส อันเป็นสุภมงคลยิ่งนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในพระราชกิจ รวมทั้ง เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชา ของพระสงฆ์นิกร ได้ประจักษ์เห็นถึงความจงรักภักดีอันมั่นคง ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ พระราชวิริยะอุตสาหะ พระปรีชาสามารถ จากพระราชจริยวัตรปฏิบัติอันสุขุมคัมภีรภาพ ทรงพระเมตตากรุณา อาณาราษฎรโดยทั่วหน้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญ อานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จ พระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิภัย และอุปัตถวันตรายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้า ของปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์เทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีณรงค์สวนแก้ว ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สาม และสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สาม ในนามของข้าราชการ กองพลทหารราบที่สามและครอบครัว ล้วนปลื้มปิติยินดี ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร เป็นที่ประจักษ์ แก่ผองพระสกนิกรชาวไทย ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญอานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริราธิราชเจ้า โปรดอภิบาลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย พระสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ และอุปัทวันตรายทั้งปวง ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เสด็จเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประสงค์นิกรชาวไทย ตราบจิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เฉลิมพระชนพรรษาราชินี น้อมถวายอัญชุลีศรีสยาม คู่บารมีองค์ราชาพระเกียรติงาม ทั่วเขตคามมิ่งขวัญล่าประชาไทย ทรงเกื้อกูลอาณาประชาราษฎร์ พร้อมด้วยศาสตร์ด้วยศิลป์แผ่นดินสมัย ดังเม็ดฝนชุ่มฉ่ำล้ำเลอใจ ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทยันยงเวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจภูธรภาคสี่และ ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาคสี่
สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ล้ำ พระบรมราชินีคู่บุญญาองค์ทศราช เจริญพระชนมายุค้ำคูณเข้า สี่สิบห้า ฝน ชนชาติไทยสำนึกปลื้มพระบารมี พระอารักษ์จอมจักรีคู่ข้าง พระจริยาวัตรงามเด่นศรีประเทศ ประมวลมากเกินนับอ้างเอ่ยถ้อยสรรเสริญ ขอจงทรงพระเจริญยิ่งพระยศ เจริญพระเดชปรากฏกระจ่างล่า เจริญพระชนเหนือกำหนดนับถ้วน เจริญพระบารมีปกฟ้าปกราชร่มเย็น เอ็น อี ยู สำนึกน้อมถวายชัย ขอบุญจากพระรัตนตรัยถวายราช ขอฤทธิ์จากท่วนเทพไทยถวายป้องพระองค์เอ่ย ขอพลังไทยทั้งชาติถวายชีพภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กนกอรบุญมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วล่าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้านายพิชัยพงษ์พาณิชย์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดมหาสารคาม ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะผู้พิพากษาสมทบผู้ประนีประนอมและข้าราชการศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสกลนคร
สุภมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินีศรีกษัตราจักรีสมัย ถวายพระพรทั่วหล้าประชาไทย ศิระน้อมสวัสดิ์ชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลตรียุวัฒน์ขันธปรีชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด พร้อมคณะข้าราชการและครอบครัวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด
มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา สง่าศรี สามมิถุนา ไทยแซ่ซ้อง ก้องธานี องค์ราชินี เกิดแคว้นแผ่นดินไทย ทรงเป็นศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ พระองค์อาจเข้มแข็งเกลิกสมัย พระเมตตา ประชาราษฎร์ทั่วถิ่นไทย เป็นหลักชัย คู่บุญญาบารมี ขอพระองค์ พระเจริญ จรูญโรจน์ ทรงปราโมทย์ ปรีเปรมเกษมศรี ไทยทั่วล่าถวายพระพร พระราชินี สดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา
เฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชินี ขวัญชีวี คุ้มเกล้า ชาวสยาม สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา สง่างาม ทั่วเขตคาม ไทยแซ่ซ้อง ก้องเกรียงไกร เป็นขวัญชาติ ปราชญ์แผ่นดิน ปิ่นประเทศ พระปกเกศ ไทยร่มเย็น เกริกสมัย พระเมตตา ประชาราษฎร์ ทั่วถิ่นไทย พระเกียรติยศ เกรียงไกร ในธานี วโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนามหามงคล เฉิดฉวี ไทยทั่วร่า ถวายพระพร ราชินี สดุดี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางณัฐินีพร จันทรโณทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา กรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา